สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าวันนี้นะคะ ก็คล้ายกับเมื่อวานตกทุกภาคตกทุกช่วงเวลาค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวัน พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แล้วก็ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สามค่ะ แถมด้วยอัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณประเทศไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอ่าวไทยตอนบนค่ะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเลยค่ะ ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงค่ะ และประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนกำลังแรงค่ะ โกนเซิน ฉบับนี้เป็นฉบับที่สามนะคะ ลงวันที่ สิบ กันยายนค่ะ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ และเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประมาณวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ ส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้นะคะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากค่ะ จังหวัดตาก จันทบุรี และตราดค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดสีเหลืองนะคะ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะคะ น้ำป่าไหลหลาก และน้ำรอระบายด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตวิเคราะห์เส้นทางของพายุโซนร้อนกันนะคะ จากทุกสำนักให้เส้นทางเปลี่ยนเข้าบ้านเราค่ะ พายุโซนร้อนโกนเซอร์นะคะ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ พายุยังอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ เคลื่อนที่ทางตะวันตกและคาดว่าจะยังคงสถานะเป็นพายุโซนร้อนอยู่นะคะ และจะเริ่มเคลื่อนที่ช้าลงค่ะ และจะทวีกำลังขึ้นนะคะ เรื่อยๆ จนถึงระดับไต้ฝุ่นหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ พายุลูกนี้จะมีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยาค่ะ แต่ทุกโมเดลนะคะ ให้อ่อนกำลังค่อนข้างเร็วค่ะ เหลือแค่ระดับ depression ขณะผ่านบ้านเรานะคะ ข้อมูลเส้นทางยังเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขอให้ติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ส่วนพายุไต้ฝุ่นจันทูค่ะ ขณะนี้ทาง เจ ที ดับเบิลยู ซี นะคะ ให้เส้นทางขึ้นไปทางเกาะไต้หวันและญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งจากเส้นทางดังกล่าวนะคะ จะไม่มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะคะ เขียนมาบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ นุ้ยจะตอบให้นะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย